เฮีย หนาวไหม
ไม่หนาวดอกเย็น
เย็น อู้หมอกอย่างลายเลย
ถึงเวลาแล้วฮะ
โอ้
แยกทางกันเลย
สวยงามมาก สวัสดีครับผม พามายามกับหนูครับ หนาวครับมื้อนี้หนาวอย่างแรงเลยนะฮะหมอกละลายครับผม ไปหล่นกันครับว่าสิมานบ่ครับเช้านี้ อ้าว
เสือกเป็นทองขาว
หลังแรกกับมานแล้วครับผม
โอ้ทางยังสวยทองขาวอยู่นะ
โอ้ ถือว่าใส่ได้เลยครับหลังแรกมันมานแล้วนะฮะ
โอ้ทองยังงาม กับหายไปไหนวะ
ครับหายครับผม
เดี๋ยว
ไปทางไหน
ดูเชือกก่อน นัก นี
นี่ครับบอกใส่ไงมาแล้วอือ
่ว่า เอ อกูว่าแล้วมันตกติดทางมันแท้ๆ
สวยงามมากครับผม
สองอันติดกันเลยครับ
ใส่ได้ครับใส่ได้สองหลังติดกันเลยครับตัวนี้
ตามไป
นี่ครับผม มานแล้วครับอือ
อัน
สองหลังติดเลยครับ
โอ้ตัวนี้
สวยงามนะฮะวันนี้ <laughs> มันมันเหนื่อยใจเหลือเกิน ลุยกันต่อครับผม
โอ้
เออมานแล้วครับ
เมื่อคืนได้นี่
กระจอกจริงๆเลย <laughs> ลุยต่อครับผม มันมันนะฮะ
อย่างเลยมันจะฟ้าสวยจน
มองนี่ยังครับผม
ยังยัง
ตาฤาษีอยู่ฟังพุ่นครับผม กำลังประพลิบประพลืบประพลิบประพลืบอยู่ กลับหายอีกแล้วครับ
ตื่นฟังยังเลย โอ้ย
<laughs> หนูหน่อยครับผม
โอ้ ย
โอ้กระดินมาอย่างไกลเลยครับ
เออหน่อย ตอนขาวสวยเลย
ข้างล่างต้นตาลครับท้องขาวหน่อย โอ้ ทำไมไม่มีไอ้อุ้ยใหญ่วิ่ง ว่ายังไงฮะ ตาฤาษีกลับหายครับผม
เออกลับมา
โอ้นี่
โอ้โหความไม้เพชรคนละมอง้
อู
ผมยุทธนุ้ยเจ้าที่
เป่ามาอีกทีนึงปูนได้แล้วครับอีกตัวหนึ่งเออ
โอ้ของตาสี บอดี
เออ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  อะไรเยาะเย้ยตาฤาษีแท้
ของตาสีอยู่
โอ้ของตาฤาษีบ่ โอ้
บอดีนี่
อะไรเหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้ย คุกก็ได้ตัวนี้ไปคุกกันสีเสื้อ
โอ้ ก็พุกได้ตัวใหญ่เลย
โอแมนอันนี้โยนมาของนี้
เฮ้ย
นี่ครับของตาฤาษี
เอองามอยู่
อันนี้ของตาเลยสิ
เออ
ผูกได้ตัวหนึ่งเลย
งามงามอยู่ครับ โอ้มานกันทุกคนเลยโอ้ผูกได้ตัวใหญ่
นี่
โอ
บ่ใหญ่ปาน้ใดงามอยู่
โอ้ใหญ่ตืบกูของตาฤาษีอยู่ <laughs> ตาฤาษีว่าเยอะเย้ยกูเท
โอ้ยเกือบย่างเหยียบกับตัวนี้
เออ
เหยียบกับเราตัวนี้
กัดตะซีนะ
เออ
กัดกัดอีก
นี่
โอ้ได้กันสุกคนแล้วครับผม
ว้า
โอ้หมานแล้วนะฮะเช้านี้
พูดแล้ว
นี่ไงเขาเก็บไว้ให้นี่ เอ๊ะ ไม่มาได้ไง
อืม ลูกมัน
ลุลุงมันที่ไรลุงนู
เออลูกงูลูกงู
เออ ถือว่าหมานอยู่ครับสวยงามนะฮะ เอาถืออีกแล้วครับผม เบิ่งครับว่าใส่ไหนโอ้ หนูในโทอือหนูคั่วครับผม
นี่เมื่อคืนก็โดนตรงนี้ครับนี่
งามอยู่ครับเออหมานอีกแล้วนะฮะ สวยงามผม
เอ่อ นั่น
สวยงามนะฮะวันนี้
แต่ก็หากินในท่อคือกันครับ
โอ้ทางฝุ่นกันในโทคือกัน
เฮ้ย
แต่ทางฝุ่นบ่ถือครับผม ฟังตั้งพี่ถือบ่ครับผม
อ้าว อ้าว
เออทางพี่ก็ได้อีกแล้วครับผมอู้ในท่อสองฝั่งเลยนะฮะ โอ้ธรรมดาที่ไหน โอ้โอ้มันมันครับมื้อนี้ ลุ้นกันต่อครับผม ดูอีกฟากนะฮะ <coughs> นี่
โอ้ย มีบดี
อันนี้บดีดครับผม
เริ่มดี
ยังอยู่สบายใจเหมือนเดิม หมอกหลายครับวันนี้หนาวพร้อม ลุ้นกันต่อครับผม
เชือกไม่ใช่มีเชือก
อะไรอะไรมันจะมานไหม
ฮะใครมา มามัดอะไรตอนคืนนี่ เมื่อคืนไม่มีกลับนี่หว่า นี่หว่า อ้าวมี
หลังนี้มิดครับผม เอาดีอีกแล้วครับผม อยู่ไหม
โอ้บ่อยู่
บ่อยู่ครับโอ้โหอยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่ทอง เอ อทองขาวน้อย
โอ้ทองขาวน้อย
ที่
ทองขาวน้อยอีกแล้วนะฮะ
เบิ่งมองไปเห็นในท่อนไม้ใหญ่ๆว่าแต่ตัวใหญ่ โอ้ดีใจจุด
<laughs>
เออ
นี่บโยครับผมดีดแต่บโย โอ้ อะไรมันจบปริญญาตรีปริญญาเอกมาแล้วนะฮะ
บุกก็ได้ตรงนี้ นี่ครับปีนปังงังเลยครับ
ฝั่งนี้ครับอื้อ
ตัวงาม
โตงามอยู่ครับผม โอ้ นี่ครับมาเป็นโคกเลยนะฮะ
เมื่อคืนนะ
สวยงามครับ
อันนี้บอดี ตัวนี้บอดี นี่
อันนี้ยังบดีดครับผม
นี่ครับ
โอ้ หมายเด็ดเลยครับมองนี่มองเขาใส่ตรงครับผม มองเกานะครับมันมุดอยู่ไต่ทอ ลุ้นกันต่อครับผม
เอาทางคันนึง เอาสามตัว
ใช่ ของขาวสองตัวเพื่อน
เออ
เออได้อาให้ตะแมว
เออเอาตัวนี้เลย
โตงามๆเลยครับผม
ก็ผมกินพอดีแม่งกินจนเกลี้ยงอ่ะพอดี
กินจนเกลี้ยงบดีด
เออ
โอ้มันจบปริญญาเอกมาแล้ว
ไอ้ของนอนกูโลดำอยู่นั่นน่ะ
โอ้โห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  เจ้าอะไร
ใส่ครับ เออ
โอ้โห
ได้บอกไงแล้วครับอีกตัวหนึ่งปูด ดำขี้รี่เลยนะฮะ
อาปากผู้บอกออกกันเครื่องอยู่บ่
เออ
เออ แลนทึ่งกันแท้เลยครับผม
นี
เอ่อ เอาบอกไงเลยครับ
โอ้ ถึงขึ้นได้นี่
อู้ นี่ครับผม โอ้ บอกไงเลยครับตัวนี้ บอกหางซ้ำ ไงก็นิ้วก้อยครับผม ใหญ่อะละอะไรเลยนะฮะอุ้ยเต็มจอเต็มหน้าเลย
ตัวเดียวเหรอ
อืม
เดี๋ยว
หนูกิน
กลับมาว่างเนี่ย
เข่าจนมืดเลยครับ
คอมาซ้ำ
แต่กับบดีด โอ้
โอ้ผมคุยไปกิน
เดี๋ยวรอบหน้ามาซ้ำใหม่นะฮะ
อีกตัวนึง หาไปอีกตัวนึงก่อนปลากิน ไม่คิดหนูต้องวันงูต้องเหลือ
บอกแม่มันกินข้าวจนหมด
สุดท้าย โอ้หนูกินเข่าจนมืดครับผมแต่บดีด
โอ้
มันกินข้าวแต่มันบ่กินหอย
ข้างอะไรกัน
มันเลยบดีด หมายงามอยู่นะฮะมังนี้
เนาะไม่เป็นยัง
เออ ย่างบ่ไกล
ภาษาอันนึง อันนี้ดิ
เออมองเดียวกัน ไปลองซ้ำมันเออคือโซน
ไปสับของเจ้าเลย ไปเด้
มาสรุปผลงานยามเช้าครับผม แต่ละสิ
เอามามาลูก
โชว์หน่อยสิ
ว่ามุกสี่ชั้น
<laughs>
เดี๋ยวจะให้เขาตาสีของ
ผลงานเมื่อเช้าครับผม
โอ้
เออ
ตะลุนสายแว้น
ใส่
โอ้นุ่มเนี่ยเร็ว
งามๆใหญ่ๆยี่อะไรเร็ว
โอ้บาปคลังเลยไอ้
ยี่
ใส่เอาออกมา เป็นยังวะ เป็นของสมบัติ
จากของตาฤาษีมาโชว์ครับผมเออสวยงามมากนะฮะ
นี่
สายแว้น
เอ๊ะธรรมดาที่ไหน
มีสามแต้ม
นี่ครับ
สอง
โอ้
ของตาฤาษี
แต้ม
อ่านี่
สองมาแล้ว
สามแต้ม
นี่
นี่ครับของหลานสามแต้มครับผม เออ
จูเลย
อันนี้พี่ชายหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดครับผม
โอ้มีแต
เอ่ อ
แปดตัวเก้าตัวอยู่บ้าน
มีมีแต่ทองดำ
อยู่บ้านนี่ครับ
เฮ้ยเอา
โอ้ อี
นี่ครับผมผลงาน
อื
เออ ปักอู้ใหญ่อู้ใหญ่ครับผม นี่
โอ้
ตัวใหญ่สาม กับ
สายแว่นอีกเกือบสิบตัว
สายแว่น กำลังไอ รุ่นนี้กำลังมึนๆนะฮะสายแว่นโอโอ
โอ้
เออ
อันนี้อ่าตัวใหญ่นี่ของขน้อยเด้อ
เขาขน้อยวะเอะไทยดำเขาเนี่
อ่า ผัดพุก๊ ผัดพุก
เลย
ยเอ๊ะแต่ว่าขี่ลายก็ได้วะ
โอ้ยตายตายแล้ว
เฮ้ย
ครับผมใส่ใหญ่ๆเลยครับ ครับ
เออ
คลิปนี้ฝากไว้สำนี้แหละครับผม
อืม
สวัสดีครับบายบาย
บายบายบายบา ย
ไปแล้ว
กูเราใจพูดดีเลย
ว่านี่เลี้ยวครั้งเลย